ไม่แลมแลมครับผม All New ฉลามบก 1.9 ปี 2021 โอ้โห รถบ้านโคตรสวยเลย ไมล์ 30,000 โล งวดผ่อนปีแรก 6,000 บาท หน้าเดิมเครื่องเดิมครับผม หัวนงหัวน็อตข้างร่องแก้ม เครื่องเดิมๆครับผม สวยๆแหลมๆ รถการันตีเลย ไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถัง แจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนเล่ม หรือว่าจมน้ำแท้แน่นอน มาพร้อมกับแม็ก TE 37 ไมล์ 30,000 โลผ้าหลังคาดูสิครับ นี่ไม่มีการชงการฉีกยังอยู่ครบครับผม งวดปีแรกผ่อน 6,000 หลังจากนั้นผ่อน 10,000 นิดๆ จบ0 บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ออกรถกับเสี่ยยะซื้อได้ทุกอาชีพ ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้มาโลด 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ซื้อได้ ทักเข้ามา เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ เอาส่วนลดไปอีกครับผม อยากซื้ออยากขายรถยนต์มือสอง คิดพ้อซื้อเสี่ยยะไว้ กดแอดไลน์เสี่ยยะมา มีแอดนำหน้า YAA 945เสี่ยยะจัดให้ อยากได้รถมือสอง อยากซื้อรถมือยนต์มือสอง คิดพ้อซื้อเสี่ยยะ ซื้อทั่วประเทศไทย ส่งรถฟรีทั่วประเทศไทย เสี่ยยะจัดให้ครับผม แจ๋ว